สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 21 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาพลเรือตรีดาเนียล ฮาการี
The IDF recently confirmed that Yahya Sinwar, the leader of
ได้ออกประกาศว่า ภายในเวลาไม่กี่นาทีอิสราเอลจะมีการประกาศให้ประชาชนชาวเลบานอนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับสถาบันทางด้านการเงินของกลุ่มเฮช
evil behind the October 7th massacre,
บัลเลาะห์ในกรุงเบรุตประเทศเลบานอน
was killed in Rafah.
ให้พากันออกไปให้ห่าง อิสราเอลจะดำเนินการโจมตีพื้นที่เป้าหมายเหล่านั้นนั่นเป็นคำประกาศในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ พลเรือตรีดาเนียล ฮาการีก็เป็นโฆษกของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลครับ ในแต่ละเหตุการณ์ก็มีการออกมาประกาศแจ้งเตือนทั้งสิ่งที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ปฏิบัติการแล้วและที่กำลังจะปฏิบัติการ ซึ่งเมื่อวานนี้เองในวันที่ 20 ตุลาคม 2024 ดาเนียล ฮาการีก็ได้มีการออกมาพูดถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับนายยายาซินวา ผู้บัญชาการอาวุโสสูงสุดของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 จากเหตุการณ์ที่นายยายาซินวาได้บัญชาการให้กลุ่มฮามาสเข้าทำการสังหารชาวอิสราเอลนั้น ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่กลุ่มฮามาสจะยกกำลังพลเข้าทำการโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอล นายยายาซินวาและครอบครัวได้พากัน หลบหนีออกไปอยู่ในพื้นที่อุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากนั้นกลุ่มฮามาสก็ยกกำลังพลเข้าไปทำการโจมตีอิสราเอล ซึ่งทางด้านกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลก็ได้มีการค้นพบคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดภายใต้อุโมงค์ใต้ดินหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป มีการพบ นายยายาซินวาภรรยาและสมาชิกในครอบครัวได้พากัน เดินทางไปยังอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา และเขาใช้ชีวิตอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันซึ่งดาเนียล ฮาการีได้บอกว่า ในขณะที่ประชาชนชาวกาซามีสภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบากแต่ว่า ยายาซินวานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดี อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลก็ตามหาตัวนายยายาซินวาจนพบและได้ทำการสังหารเขาภายในอาคารแห่งหนึ่งในพื้นที่ ฉนวนกาซา ในวันพุธที่ 17 ตุลาคมปี 2024 กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ทำการยิงโจมตีเข้าใส่อาคารที่นายยายาซินวา ใช้เป็นที่กำบังสุดท้าย หลังจากอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่นายยายาซินวาเป็นการโจมตีโดยตรงครับเพราะว่าโดรนไม่แน่ใจเป็นโดรนหรือว่าเป็นกล้องส่องทางไกลของอิสราเอลได้มีการตรวจจับภาพการเคลื่อนไหวของนายยายาซินวาภายในอาคารดังกล่าวหลังจากนั้นอิสราเอลก็ได้ใช้โดรนบินเข้าไปสำรวจและหลังจากนั้นก็เข้าทำการยิงโจมตี เป็นเหตุให้นายยายาซินวา ผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮามาสเป็นผู้นำเป็นผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มฮามาสเสียชีวิตภายในอาคารดังกล่าว กลับมาที่ คำประกาศคำแถลงการจากกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลที่พลเรือตรีดาเนียล ฮาการีได้ประกาศไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่า อิสราเอลจะประกาศให้ประชาชนชาวกรุงเบรุตประเทศเลบานอนได้พากันอพยพออกจากพื้นที่ใกล้ๆสถาบันทางด้านการเงินของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์นั้น ตามการรายงานจากแหล่งข่าวของอิสราเอลก็ได้ให้รายละเอียดว่า คำประกาศที่จะให้ประชาชนในกรุงเบรุตอพยพนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่นาทีในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับคาดว่าคงมีการประกาศไปแล้ว คำประกาศนี้เป็นการประกาศให้ประชาชนที่อยู่ใกล้ๆสถาบัน ทางด้านการเงินหรือสถานที่สนับสนุนทางด้านการเงินของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์เท่านั้นครับเป็นการประกาศให้ มีการอพยพเฉพาะจุด เพราะว่าอิสราเอลจะดำเนินการโจมตี พื้นที่ทางด้านการเงินของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์และจะเป็นการโจมตีหลายพื้นที่ด้วยกัน ดังนั้นถ้าใครอยู่ใกล้ๆสถาบันทางด้านการเงินที่สนับสนุนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ก็ให้อพยพออกไปให้ห่างๆจากพื้นที่ตรงนั้นก่อนเพราะว่าอิสราเอลจะเข้าทำการโจมตี การโจมตีจะเกิดขึ้นในช่วง ค่ำคืนที่ผ่านมาและจะเกิดขึ้นต่อๆไป และในช่วงไม่กี่วันต่อไปนี้ก็จะเป็นการพุ่งเป้าโจมตีสถาบัน สนับสนุนทางด้านการเงินของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ครับ และอิสราเอลได้มีการประกาศด้วยว่า ในช่วงเวลาต่อไปนี้อิสราเอลจะ นำมาเปิดเผยต่อสาธารณะว่า อิหร่านได้ให้การสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับกลุ่มเฮชบอลเลาะห์อย่างไรก็คงจะเป็นการนำรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องที่ว่าอิหร่านสนับสนุนทางด้านการเงินให้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์คงจะเป็นการอธิบายที่มาที่ไปของเส้นทางการเงินครับแต่ว่าตอนนี้อิสราเอลจะดำเนินการโจมตีสถาบันทางด้านการเงินของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์สถาบันทางด้านการเงินที่ให้การสนับสนุน กลุ่มเฮชบอลเลาะห์แต่ว่าพื้นที่ที่จะโจมตีนั้นอยู่ในกรุงเบรุตครับในประเทศเลบานอน การประกาศอย่างนี้ แอดมินคิดว่าอิสราเอลก็คงจะรู้ว่าชาวบ้านในกรุงเบรุต ต่างก็คงจะรู้ดีว่าสถาบันทางด้านการเงินหรือธนาคารไหนๆบ้าง ที่ให้การสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ดังนั้นคนในท้องถิ่นก็คงจะรู้กันครับ ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่ 20 และ 21 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมาครับ แอดมินก็เล่าไปตามการรายงานจากกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลที่ได้มีการประชาสัมพันธ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะแบบ Real Times ตามการรายงานได้ระบุว่าในวันเสาร์ที่ 20 ตุลาคม 2024 เวลาประมาณ 23:40 น.มีอากาศยานไร้คนขับจากประเทศซีเรียได้พุ่งทะยานเข้าไปใน ที่ราบสูงโกลัน แต่ว่ากองทัพอากาศของอิสราเอลก็ทำการยิงสกัดกั้นไว้ได้พอถึงเวลา 23 นาฬิกาก็มีขีปนาวุธและมิสไซล์และโดรน เกือบ 200 ลำ 200 เป้าหมายที่ถูกปล่อยออกจากพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนไปยังอิสราเอล ดังนั้นกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหน่วยต่อต้านอากาศยานและกองทัพอากาศของอิสราเอลได้เข้าทำการยิงสกัดกั้นมีการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลเป็นระยะระยะครับด้วยขีปนาวุธด้วยมิสไซล์ด้วยโดรน ครั้งละ 5 ลูก 15 ลูก 30 ลูก รวมๆแล้วเกือบ 200 เป้าหมายทางอากาศที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยิงโจมตีเข้าใส่อิสราเอลในวันที่ 20 ตุลาคม 2024 ส่วนวันที่ 21 ตุลาคม 2024 ตั้งแต่เช้าเลยครับเวลาประมาณ 4:21 โดรนจากซีเรียก็พุ่งทะยานเข้าไปในที่ราบสูงโกลันในเมรอมโกลัน แต่ว่าโดรนนั้นก็ ร่วงหล่นในพื้นที่โล่งแจ้งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหลังจากที่อิสราเอลได้ทำการยิงสกัดกั้น 7 นาฬิกากองทัพอากาศอิสราเอลก็ยิงสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศในพื้นที่ไฮฟา ในช่วงนั้นก็ไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศ แจ้งเตือนให้ประชาชนได้รับทราบครับตามการรายงานได้บอกว่าอย่างนั้น ก็คงจะเป็นโดรนครับเพราะว่าทุกครั้งที่โดรนพุ่งทะยานเข้าไปสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศ บางครั้งก็ไม่ทำงาน 9:37 น.กองทัพอากาศอิสราเอลก็ทำการยิงสกัดกั้นขีปนาวุธในพื้นที่อ่าวไฮฟาและในพื้นที่ฮะคาราเมลจำนวน 2 ลูก ช่วงเวลา 11:09 น.ขีปนาวุธ และวัตถุทางอากาศเกือบ 70 ลูกพุ่งทะยานออกจากพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนไปยังพื้นที่กาลิลีเหนือของอิสราเอล กองทัพอากาศของอิสราเอลก็ทำการยิงสกัดกั้นชิ้นส่วนของวัตถุทางอากาศขีปนาวุธได้ร่วงหล่นใส่พื้นที่เปิดโล่งและทำให้เกิดไฟไหม้ครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอิสราเอลก็ เข้าประจำการในพื้นที่และควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้พอถึงเวลาประมาณเที่ยงตรง วัตถุทางอากาศขีปนาวุธ พุ่งทะยานออกจากพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนเข้าไปสู่พื้นที่กาลิลีเกือบ 30 ลูกกองทัพอากาศของอิสราเอลก็ยิงสกัดกั้นอีกก็เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้จากชิ้นส่วนของขีปนาวุธที่ร่วงหล่นลงบนพื้นที่โล่งแจ้ง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอิสราเอลก็ออกไปทำการ ดับเพลิงครับและอิสราเอลก็ทำการโจมตีโต้ตอบกลับไป จนถึงเวลา 15 นาฬิกา มีรายงานว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้โจมตีเข้าใส่อิสราเอลรวมๆแล้วใช้วัตถุทางอากาศ ทั้งโดรนทั้งขีปนาวุธทั้งมิสไซล์ เกือบ 160 ลูกครับอิสราเอลได้ทำการโต้ตอบทุกจุด 15:41 นาที มีสัญญาณเตือนภัยทางอากาศแจ้งเตือนเป็นระยะระยะ กองทัพอากาศอิสราเอลก็สกัดขีปนาวุธจากเลบานอนในพื้นที่อ่าวไฮฟาและฮะคาราเมลสองพื้นที่นี้เป็นพื้นที่หลักๆเลยครับ ที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์พุ่งเป้าโจมตี และนอกจากนี้ IDF ยังได้เข้าสกัดกั้น ขีปนาวุธ 5 ลูกในพื้นที่กาลิลีเหนือส่วนใหญ่สกัดเอาไว้ได้ในช่วงเวลาตั้งแต่ 16:25 น.ถึง 16:33 น.กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็โจมตีเข้าใส่พื้นที่กาลิลีเหนือ ด้วยขีปนาวุธครั้งละ 5 ลูก ในพื้นที่ฮะอามาคิม แต่ว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลก็สามารถสกัดกั้นไว้ได้ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่าในวันที่ 19 ตุลาคม 2024 นั้นได้เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายทั้งในพื้นที่เลบานอนและกาซาจำนวน 175 เป้าหมาย ทำการโจมตีสถานที่เก็บอาวุธหลุมปล่อยจรวดจุดปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์และกลุ่มฮามาส โดยการที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกองกำลังภาคพื้นดินได้เข้าไปสำรวจสอดแนมและได้มีการประสานงานกับกองทัพอากาศอิสราเอลในการเข้าโจมตีรวมทั้งมีการสู้รบระยะประชิด มีการสังหารสมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์และกลุ่มฮามาสไปหลายนายอาวุธจำนวนมากถูกยึดและถูกทำลายรวมทั้งเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินด้วย และในวันที่ 20 ตุลาคม 2024 กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลและกองทัพอากาศอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีศูนย์บัญชาการ ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์และหน่วยปฏิบัติการข่าวกรองของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์รวมทั้งทำการโจมตีอุโมงค์ใต้ดินซึ่งเป็นสถานที่ประกอบอาวุธให้กับกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในกรุงเบรุตด้วย ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่าอิสราเอลเองได้มีการแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบล่วงหน้าเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของพลเรือนก่อนที่จะเข้าทำการโจมตี หลังจากเข้าทำการโจมตีศูนย์บัญชาการและหน่วยข่าวกรองของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์แล้ว ก็มีรายงานว่า กองทัพอากาศของอิสราเอลได้เข้าทำการสังหารผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ มีผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์และผู้ที่เกี่ยวข้องในการผลิตอาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่ถูกสังหารดังนี้ครับ 1. นายอันฮัตอับบาสซัมมาลาเขาถูกสังหารในเทปนายเขาเคยเป็น ผู้บัญชาการ ในกลุ่มบินเจเบลในการโจมตีอิสราเอลเขาทำหน้าที่นี้มาเป็นเวลา1 ปีแล้วนี่ก็ ถูกอิสราเอลสังหารไปแล้วครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ และ 2 กองทัพอากาศของอิสราเอลได้ทำการสังหารราดาอับบาสอาวาดา เป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุโส ทางด้านการสื่อสารของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ และ 3 กองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการสังหารนายอามัดอาลีฮุสเซนเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตอาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ และเป็นผู้ที่ดำเนินการด้านยุทธศาสตร์อาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ซึ่งอามัดอาลีฮุสเซนนั้นได้รับการเรียนรู้ในการผลิตอาวุธอย่างลึกซึ้งในอิหร่าน อิหร่านสอนให้ว่าอย่างนั้นนะครับ การโจมตีทำให้ ผู้นำที่สำคัญของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์สูญเสียกำลังพลไป3นายนั่นเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ในด้านความมั่นคงของอิสราเอล ที่จะดำเนินการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ต่อไป โดยที่อิสราเอลจะดำเนินการทลายคลังอาวุธสถานที่ผลิตอาวุธ ที่จะสร้างอันตรายให้กับ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลและเพื่อเป็นการป้องกันอิสราเอล สิ่งที่น่าสนใจหลังจากที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลประกาศว่าจะเปิดเผยเส้นทางการเงินว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากอิหร่านอย่างไรเรื่องนี้ก็คงจะเป็นหัวเรื่องที่น่าสนใจต่อไปครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานตลอดว่าอิหร่านให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับหลายๆกลุ่มที่ต่อสู้อิสราเอลเช่นกลุ่มฮามาสที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซา กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ประเทศเลบานอน และกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนในประเทศเยเมน นั่นก็เป็น สิ่งที่ จะต้องคอยฟังกันต่อไปครับว่าอิสราเอลจะนำมาเปิดเผยอย่างไรบ้างและจะทำให้เห็นเส้นทางการเงินของกลุ่มฮามาสอย่างไรบ้างแต่ว่าอิสราเอลจะดำเนินการ โจมตีสถาบันทางด้านการเงินของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ต่อไปครับ สวัสดีครับ